เนี่ยตามนี้พี่เออแล้วมันช่วงโควิดเนาะเราก็อยากได้เงินเพิ่มคิดว่างานก็ไม่ยากได้เงินส่วนนี้มาเออก็ยังดีอย่างเงี้ยที่น่าจะทั่วประเทศอะค่ะ
อ่าลักษณะคือเราต้องโอนเงินไปให้เขาเพื่อได้เพื่อได้รับของมาแพ็ค
ใช่โอน ใช่เขาต้องให้เราโอนเงินไปก่อนให้คนอื่นนะ ที่โอนไปห้าร้อยสิบคนนี้ก็ห้าพันแล้วนะพี่แล้วพี่คิดดูว่าทั่วประเทศอะมันจะขนาดไหนเออเป็นการมัดจำสินค้าเขาบอกเขาจะโอนเงินคืนให้ห้าร้อยที่
ครับ อันนี้เราได้มีการรวมกลุ่มของผู้เสียหายไหมว่าเอ้ยมีใครโดน
ยังรู้แค่คนเดียวเหรอ่ะมีมีมี
ก็หลายคนอยู่หนูก็เข้าไปถามเขาเขาหนูก็บอกให้เขาไปแจ้งความกันไว้เขาก็ บางคนก็ไปหรือเปล่านี่หนูก็ไม่รู้ค่ะ
เดี๋ยวนะตอนนี้ตอนนี้มีเพื่อนเราโดนใช่ไหม
แต่แต่หนูแต่หนูแต่หนู น่าจะต่างจังหวัดกันนะคะ
คาดว่าประมาณกี่คน
โหเป็นสิบแล้วนะพี่
เป็นสิบนะโอเค
อืมสนใจอยากหารายได้พิเศษงานง่ายๆรับงานไปทำที่บ้านอ่าหนูก็เออก็สนใจก็คลิกเข้าปุ๊บคลิกปุ๊บมันก็จะมีลิงก์เด้งขึ้นมาก็ให้กดลิงก์พอเรากดลิงก์ปุ๊บมันจะก็จะไปที่ Line Line Official เหมือนเขาตั้ง Line ขึ้นมาค่ะพอ Line ปุ๊บอ่ะเราก็เขาก็เด้งอัตโนมัติขึ้นมาเราก็เริ่มคุยคุยกับเขาเขาก็บอกว่าคุณสมบัติงานของเขาบริษัทเขาเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็บอกเออหนูก็สนใจเนอะเลยถามมีค่าสมัครไหมเพราะเคยดูตามเพจต่างๆมันเหมือนจะมีค่าสมัครอย่างเงี้ยค่ะเออก็เลยคุยก็รายละเอียดกับเขาก็คุยมาเรื่อย
ก็คือเกี่ยวกับอะไรฮะมันสบู่
ๆสบู่แพ็คสินค้า
อืม สามร้อยสิบชุด
ใช่
อืม
ตอนแรกมันบอกมันพูดกำกวมมันบอกว่า เออ สามร้อยห้าสิบชุดจ่ายค่าแรงสี่พันพร้อมเงินหนูก็บอกว่าอุ้ยถ้างานสามร้อยห้าสิบชุดสี่พันล้านสี่เลยนะใช่เหรอบอกอ๋อไม่ใช่มันบอกความหมายผิดมันบอกว่าชุดเนื้อแค่สามร้อยห้าสิบก้อน
อืม
เออหนูบอกเออถ้าพูดผิดความหมายมันก็เปลี่ยนนะ
ก็คือเราลงทุนห้าร้อยเราได้เงินกลับมาสี่พันถูกต้องไหม
ใช่ ถ้าตามหลักคำแรกจริงอะใช่สี่พัน
ถูกไหมที่เขาพูดอ่า
อ่าใช่ค่ะเนี่ยตามที่เขาบอก
เราโอนไปครั้งเดียว
ใช่ค่ะ
ครับแล้วมันรู้ตอนไหนว่าเป็นมิจฉาชีพครับ
รู้เมื่อประมาณวันที่สิบ สิบแปดถึงยี่สิบเริ่มเอะใจแล้วคือมันไม่ตอบหนูเลยถ้าถ้าปกติ
ครับ แล้วก็ไม่ส่งมา
ไม่ส่งค่ะถ้าปกติถ้าถ้าเป็นเอกชนเวลาหนูหนูก็สั่งเสื้อผ้าออนไลน์เนาะเอกชนไม่เกินสามวันเต็มที่เราต้องได้ของแล้ว
อืม อืม
อันนี้ไม่อ่านไม่อ่านไม่ตอบจนหนูแย่ไปเรื่อยๆจนมันอ่านมันอ่าน แล้วหลังจากนั้นมันก็ไม่ตอบเลยหนูถามว่ายังไงเนี่ยไม่เห็นได้ของเลยขอเบอร์ติดต่อก็ไม่ให้
ตรงนี้เราได้ไปแจ้งความหรือยังครับ
จน ไปแจ้งแล้วค่ะบันทึกประจำวันไปแล้ว
ตำรวจว่าไงบ้างครับ
ตำรวจก็เขาก็จะทำตามขั้นตอนเขาอะค่ะ ก็รอเดี๋ยว
แล้วเราได้ไปแจ้งธนาคารอายัดบัญชีไหมว่า
ยังค่ะ
เราโอนไปให้มิจฉาชีพ
ยังหนูไปแจ้งธนาคารไม่ได้พี่ต้องให้ตำรวจเขาแจ้งหรือเปล่า
คือตำรวจเขาจะออกออกออกใบมาเป็นใบอายัด
ยังค่ะยังค่ะ
อ่าต้องต้องไปถามร้อยเวรว่าเออเนี่ย อ่าขอใบเพราะว่าหนูโอนไปเนี่ยบัญชีนี้เป็นบัญชีมิจฉาชีพ
รู้สึกว่าอันเนี้ยมันจะมีหลายบัญชีมาก
อืม
อันนี้เป็นเฟซ
อืม
มันก็เอาโปรไฟล์เขามาแอบอ้างเหมือนกัน ของจริงๆแต่ไม่ได้เกี่ยวกับเพจนี้นะ
คือคือเขาบอกอ่า
นะ อ๋อนี่ไปเช็คแล้วเจ้าของจริงๆแต่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ่านี่ก็คุยกันแล้วไม่เกี่ยวกับนี้
สบู่สบู่เนี่ยเป็นแบรนด์นี้ถูกไหมฮะ
ใช่ถูกต้อง
อ่า
อืม
อืม
ทำโปรไฟล์ปลอม
ใช่น้องเขาก็โพสต์เตือนนะคะ
อ่า โพสต์เตือนว่าโดนแอบอ้าง
ใช่เขาก็ไปแจ้งความแล้วเหมือนกัน
อือฮึ
งั้นน้องคนนี้ไม่เกี่ยวที่ให้มาดูนะ
ไม่เกี่ยวเจ้าของแบรนด์ไม่เกี่ยว
ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแต่หนูจะให้ดูว่าคนที่มันดู
แบบ
อะไรครับ
อยากให้แบบ กฎหมายมันเอาจริงเอาจังกับไอ้คนพวกนี้พี่มันหากินง่ายง่ายง่ายไปอ่ะ
สบู่ห้าสิบ
เออมันมันมันมาหลอกให้คนที่เขาอยากมีรายได้เนาะเออช่วงนี้เศรษฐกิจแบบนี้เขาก็อยากมีรายได้กันนะเออมันมันหากินง่ายอ่ะ
อยากให้ตำรวจดำเนินคดี
ใช่เอาจริงเอาจังสักทีเถอะ
แพ็คสบู่
<laughs> เห็นบางคนบอกไปแจ้งความน้องน้องเจ้าของเนี้ยก็บอก ไปแจ้งความตำรวจก็รับเรื่องไว้ก็ยังไม่เห็นทำอะไร
อืม
เออบางคนก็บอกไปแจ้งแล้วพี่เงินไม่ได้คืนหรอก
อันนี้เราไปแจ้งความเมื่อไหร่ครับ
ไปแจ้งมาเมื่อวัน พุธ เอ๊ะที่แล้วอะค่ะที่มันหยุดไปอะ
ประมาณยี่สิบสาม
ใช่
วันปิยะวันหยุด
ใช่ ใช่
เนาะอ่าโอเค อ่า ก็เลย
โดนไปห้าร้อย
อ่า
อืม
ก็เลยแอดไปพูดคุยเขาก็บอกมีงานลักษณะเนี้ยให้แพ็ค
ใช่ใช่ใช่
แพ็คสบู่
ใช่
แล้วจะได้อ่าห้าร้อยได้สามสามร้อยห้าสิบชุด
อ่า
อ่าถูกต้องค่ะ
สี่
คุณแพ็คเสร็จเนี่ยคุณส่งเข้าบริษัทถูกไหม
อืม
สี่พัน
แล้วคุณจะได้เงินฉันจะโอนเงินให้คุณเนี่ยสี่พัน
จะได้ สี่พันโบนัสอีกหนึ่งพันเป็นห้าพัน
โบนัสอีกหนึ่งพันเป็นห้าพัน
แล้วก็ห้าร้อยที่โอนไปตอนแรกจะได้คืนด้วย
ก็คือได้ครบหมดเลย
อืม
อ่าใช่ ใช่ตอนแรกหนูก็ยังเอะใจเอ๊ะ
อืม
งานมันดีขนาดนั้นเลยเหรอหนูก็เลยเอ้ยลองกดดีกว่า
เอากี่ชุดดี เพราะแล้วคนอื่นนะคนบอกว่า
โอ้ยมันเยอะนะพี่บาง
มีเงิน
น่าจะมีวง
งานมันไม่ยากไง